เริ่มแล้วนะครับงาน Fun and Friends Zone 3
เขาจะ
เต็มอาหารร้านดังคัดจากใน TikTok มีทั้งเจ๊เดือนทะเลเดือดโคตรเกี๊ยวปังหลุมลำปางและอีกมากมายยำเจ๊เดือนทะเลเดือดก็คือเจ้าของมาเองเลยทุกคน มียำทะเลดองซีอิ๊วให้เลือกทานกันได้แบบจุใจ
ไม่ว่าจะ
เป็นยำปูม้ากั้งกุ้งและแซลมอนเลยว่ายกมาทั้งทะเลสมชื่อเจ๊เดือนทะเลเดือดน้ำยำเขาให้ท่วมๆแบบนี้เลยแซลมอนชิ้นใหญ่เต็มคำรสชาติโคตรแซ่บและเขาก็ยังมีน้ำชาไทย
บอก
Slurpee กับน้ำเงาะ Slurpee บอกเลยว่าอร่อยเจ้าแม่ยำหอยนางรมหอมเจียวจุกๆก็มาร้านนี้เขาใช้หอยไทยแท้ไม่เมือกไม่คาวหอมเจียวเขาให้โคตรเยอะเขารับประกันนะครับว่าเป็นหอมเจียวแท้100%ไม่ผสมแป้งหอยนางรมตัวใหญ่รสชาติเด็ดเวอร์มากันที่ปังหลุมเจ้าดังจากลำปางตัวแป้งเขามีความหอมกรอบนอกนุ่มในไส้เขาก็ให้เยอะ อันนี้ก็มาครับโอเด้งปากแดง ทุกอย่างราคาแค่ 10 บาทหยิบเป็นไม้เอาใส่ตะกร้าให้ทางร้านเอาไปทำได้เลย ยิ่งเอาไปจุ่มกับซุปหม่าล่ายิ่งโคตรแซ่บเป็นชาบูเสียบไม้ร้านดังจาก TikTok ที่บอกเลยว่าใครได้มาลองรับรองว่าติดใจแน่นอน นอกจากภายในโดมตรงโซนเครื่องเล่นก็มีร้านเด็ดๆอีกเพียบ โดยเฉพาะร้านนี้โคตรเกี๊ยว เป็นร้านเด็ดร้านดังใน TikTok ที่บอกเลยว่าผมตามไปกินได้ทุกที่เกี๊ยวทรงเครื่องลูกใหญ่ไซส์จัมโบ้ทานคู่ซีอิ๊วดำเปรี้ยวหวาน top ด้วยซีฟู้ดกระเทียมเจียว บอกเลยเป็นเกี๊ยวทรงเครื่องที่อร่อยไม่เหมือนใคร ได้กุ้งเต็มๆทุกชิ้น แล้วที่ร้านเขายังมีทอดมันกุ้งที่ทอดกันสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยทานคู่น้ำจิ้มบ๊วยบอกเลยว่ายิ่งโคตรอร่อย ตามด้วยเบิร์ดป๊อปคอร์นกรอบอร่อยสดใหม่ทุกวันเขามีให้เลือกหลากหลายรสชาติถุงละ 35 บาท 3 ถุง100เองทุกคน 1 ถุงก็ให้เยอะมากจัดไปเลยครับ 3 ถุง ขนมครกเจ๊แขกแหกปากก็มา ขนมครกหอมหวานมัน รับรองว่าแน่นทุกรูฟูทุกช่องไส้ทะลักแล้วก็อร่อยมากเลยทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนลองนี่เลยครับโคกบ๊วยเขาเย็นสดชื่นมากๆ นอกจากร้านอาหารจะจัดเต็มแล้ว ยังมีเครื่องเล่นมาให้เล่นกันอีกเพียบ มีทั้งไวกิ้งยักษ์รถบัมผู้ใหญ่ม้าหมุนรถไฟชิงช้าสวรรค์บ้านลม และภายในงานยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกมากมาย มีศิลปินและดนตรีสดมาให้ความสนุกทุกวัน งานจัดที่เซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับ